สวัสดีครับวันนี้ก็ ไลฟ์สดนะครับเนื่องจาก คิดถึงเสี่ยโป้นะครับก็เห็นเงียบหายไปเลยเอาไม่ไปแล้วนายจะรอให้ถึงกลางคืนก่อนเลยไงไม่ทันแล้ว เร่งเครื่องรอแล้วก็ฟื้นตามเขาไปสิ เขาออกขนาดนั้นเรายังไม่ไปอีกเราจะรอวางขนาดไหน สวัสดีทุกคนนะเข้ามาครับแชร์เข้ามาแล้วแชร์ได้ครับไม่ผิดกฎหมายพรบคอมพิวเตอร์ครับให้แชร์ ก็ตามหาเสี่ยโป้ครับเสี่ยโป้หาย ผมว่าจะไปโรงพักแจ้งความคนหายอยู่เนี่ย เฮ้ยเสี่ยโป้ตอบรับหน่อยเว้ยไปไหนวะ โป้อานนท์มาคุยกันหน่อย แหมพอชวนทำบุญหายเลยออกซ้ายเลย ไม่ออกซ้ายอ่ะ เอาใครเข้ามาแล้วค้างชื่อเสี่ยโป้หน่อยครับ เข้ามาแล้วแชร์ครับแชร์แชร์แชร์แล้วค้างชื่อเสี่ยโป้ด้วย ก็อย่างที่เห็นที่เป็นข่าวนะครับว่า เสี่ยโป้กับผมนะ เกิดความเข้าใจผิดกันเนื่องจากมีคนที่มาโจมตีมาทำลายสินค้าผมอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่รู้ไปค้างท่าไหนนะครับ ไปค้างชื่อเสี่ยโป้จนเสี่ยโป้เด้งออกมาแทนมาร้อนตัวออกมาแทนให้มาท้าต่อยกับผมก็เรื่องก็นั่นแหละเจ้าเดิมบุญช่วยที่บอกว่าเป็นผู้เสียหายจาก max nano แหละผู้เสียหายปลอมอ่ะ นะครับ ก็มาท้าต่อยกับผมพอผมเอาเข้าจริงพอผมจะไปต่อยจริงๆปุ๊บอ้าวบุญช่วยหนีบุญช่วยไม่ต่อยครับ แล้วบุญช่วยมาให้เสี่ยโป้ต่อยแทนนะ พอเสี่ยโป้มาเฮ้ยผมบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องของเสี่ยโป้นะนี่เป็นเรื่องของผมกับบุญช่วยบุญช่วยมาทำลายบริษัทผมมาทำลายสินค้าผมอะไรเงี้ย ก็เลยเสี่ยโป้เลยบอกไอเดียมาว่า เฮ้ยผมอยากทำบุญ อะไรนะสร้างบ้านสร้างที่พักอาศัยให้กับ คนยากไร้นะครับคนยากไร้ที่เขาเล่ร่อนพเนจรไปทั่วอะไรเงี้ย ผมมองว่า เป็นเรื่องที่ดีนะแล้วมันจะเป็นการแก้ภาพพจน์ให้กับ คนทั้งหลายที่เขามองว่าเป็นจิ๊กโก๋เป็นวัยรุ่นเป็นนักเลงเป็นคน มีคดีมาเป็นคนออกจากเรือนจำมาอะไรเงี้ยนะครับ เพราะกระแสตอนนี้กระแสทำบุญกำลังมาแรงครับเพื่อนๆใครไม่ทำบุญยุคนี้อยู่ไม่ได้ละนะตอนนี้นะ ผมท้าโป้เลย ก็บอกว่าเอาโป้เราไม่ต้องไปต่อยกันหรอกการไปต่อยกันเนี่ยมันขึ้นเวทีมันตอกย้ำภาพพจน์ความเป็นนักเลง นะครับ นะผมเลยบอกโป้เรามาจัดกิจกรรมที่มันทำให้ได้เงินดีกว่ามาจัดกิจกรรมที่แบบว่ามันเด็กๆดูได้อะกิจกรรมที่แบบว่าแล้วได้เงินไปช่วยเหลือคนที่เขายากไร้นะก็เสี่ยโป้เสนอมาก็เป็นเตะบอลนะก็เตะบอลอาจจะเป็นบอล7คนนะครับ ก็รอเจอกันนะครับระหว่างทีมผมกับทีมเสี่ยโป้ นะแล้วก็อาจจะมี การนะครับเรียรายหรือบริจาคแต่ผมก็ไม่ค่อยสนับสนุนหรอกทำไมตรงนี้ขึ้นได้ก็ไม่ขึ้นมันชอบขับรถให้มันยากๆนะ ก็เดี๋ยวมีนะครับบอลนัดพิเศษการเตะบอลนัดพิเศษระหว่างทีมผมกับทีมเสี่ยโป้นะครับ ก็แต่ว่า มัน ไม่ใช่แค่เรื่องฟุตบอลนะครับเรายาวเลยไปลงไปก่อน นะครับ ก็จดไว้สิจะขยับไปไหนพี่จะไลฟ์สด บ้านผมน้ำไม่ท่วมครับไม่เป็นไรครับบ้านผมน้ำไม่ท่วมดีแล้วครับตรงไหนน้ำท่วมเดี๋ยวเราช่วยกันแต่ตอนนี้ครับเสี่ยโป้หาย นายบังลักพาตัวไปหรือเปล่าไอ้บังแขกอะที่ไอ้บังที่ออกข่าวว่าจะแจกมอไซค์เขาอะแล้วไม่แจกอะไอ้โกหกเขาอะแล้วมาทำเฟซด่าผมนะไอ้บังโรตีเน่าอะ ตอนนี้ครับ ผมนะนับจากวันเกิดผมแบบนี้ไปผมจะมีภาพการทำบุญทุกวันนะให้เยาวชนได้เห็นนะ คุณเห็นไหมครับ เดี๋ยว พี่มาผมเดี๋ยวดูรถสวัสดีครับ ก็นะครับ ตอนนี้นะครับ เตะบอลไม่ตีกันครับไม่ตีกันนะเดี๋ยวมีกรรมการเอาสอหอไปเฝ้าผมกลัวแต่โป้นักเลงแต่ผมคนทำงานผมคนทำบุญผมทำธุรกิจแล้วตอนนี้ก็มาดูกันว่าทีมฟุตบอลระหว่างทีมผมกับเสี่ยโป้เนี่ยจะเตะสนามแรกที่ไหน นะครับแล้วก็จะมีใครเป็นสปอนเซอร์สนับสนุนมั่ง แต่ผมจะบอกไว้เลยว่าการเตะบอลระหว่างผมกับเสี่ยโป้นะครับจะทำตามเจตนารมณ์ของการทำบุญ นะครับเป็นการร่วมโครงการคนละก้าวคนละก้าวของพี่ตูนเราก็ดูสิครับว่าสิ่งที่พี่ตูนทำมันน่าเทิดทูนขนาดไหนนะครับวิ่งตัวคนเดียวนะครับจาก กี่พันกิโลจากใต้สุดไปเหนือสุด แล้วเราจะมากัดกันทำไมแล้วเราจะมา ท้าตีท้าต่อยกันทำไมคนเก่งจริงนักเลงจริงทำไม่ได้อย่างพี่ตูนไหมทำไม่ได้สักเสี้ยวหนึ่งของพี่ตูนไหมอย่างผมยอมรับเลยนะครับว่าผมทำไม่ได้ แต่ผมก็จะทำมั่ง ทำให้ได้สักเสี้ยวหนึ่งของพี่ตูนก็ดีเพราะพี่ตูนนี่คือไอดอลของผมเลยนะครับแต่ก่อนมาโคราชจัดคอนเสิร์ตเมื่อไหร่นี่ผมไปดูตลอดจองตั๋วแล้วต้องเข้าหน้าด้วย ตอนนี้พี่ตูนวิ่งจากใต้ขึ้นเหนือก็เพื่อนำเงินไปบริจาคให้โรงพยาบาลถือเป็นเรื่องที่น่านับถือน่ายกย่องแต่ก็มีคนเข้าไปด่าพี่ตูนส่วนใหญ่ไอ้คนที่เข้าไปด่าเนี่ยคือคนที่ไม่ได้บริจาคคือคนที่เดือดร้อนที่เห็นคนอื่นเขาทำเพื่อสังคมแล้วเดือดร้อนนะ แล้วทำไมคนอื่นคนไทยทั่วประเทศไม่ลุกมาทำอย่างพี่ตูนมั่ง ผมเลยชวนโป้ไงเฮ้ยโป้ไอการไปต่อยไปตีกันนี่มันไม่มีประโยชน์นะเว้ยเราเอางี้ดีกว่าเรามาเตะบอลนะ เอาทีมมาโป้ทีมโป้แล้วต้องมีโป้อยู่ในสนามด้วยเอาทีมผมก็เดี๋ยวผมลงไปเปลี่ยนตัวไปวิ่งด้วยนะครับแล้วเราก็เอาเงินรายได้จากตรงเนี้ย ไปสร้างที่พัก เราสังเกตไหมครับว่าทุกวันเนี่ย เราขับรถไปบนถนนคือเรามีตังค์เราซื้อรถขับแต่คุณเห็นไหมยังมีคนที่เขาเล่ร่อนเดินพเนจรอยู่ตามถนนหาเก็บขยะมั่งพอเขาเลิกงานเขาไปนอนใต้สะพานลอยมั่งไปอยู่ใต้ร่มไม้มั่งอาศัยอยู่ในซากรถมั่ง นะ ผมนะครับ ผมช่วยคนเหล่านี้มานานแล้วผมช่วยมาตลอดช่วยตั้งแต่ยังไม่รวยช่วยตั้งแต่ยังไม่ดังแต่ตอนนี้เจตนารมณ์ขึ้นแรงขึ้นทำยังไงเราจะซื้อที่ได้สัก2 ไร่3 ไร่พอซื้อที่ได้ปุ๊บใช่ไหม เราตั้งเป็นอาคารสร้างเป็นอาคารบ้านพักแบบถาวรขึ้นมาเลยซื้อที่ก่อนครับเอาเงินมาซื้อที่ที่สัก2 ไร่3 ไร่ซื้อที่เสร็จปุ๊บสร้างเลยสร้างเป็นบ้านพักนะบ้านพักทำเป็นห้องเล็กๆให้คนอยู่ได้เป็นร้อยๆเป็นพันคนนะครับ นะพอสร้างเป็นบ้านพักเสร็จปุ๊บเรามีตรงนึงเป็นห้องประชุมห้องประชุมปุ๊บเราทำเป็นศูนย์การเรียนรู้เอาคนที่มีความรู้จากวิชาชีพต่างๆไอคนนี้ขายก๋วยเตี๋ยวเก่งไอคนนี้ทำของชำร่วยเก่งเราเอามาสอนอาชีพให้เขา แค่นี้คนไทยจะไม่จนครับคนจนจะได้หมดไปจากประเทศเพราะว่าเราทำให้คนจนคนนี้ก็เดินเล่ร่อนหาเก็บขยะขายอยู่ได้มีอาชีพ นะ ไม่ต้องมาสร้างชื่ออาคารมาเมฆมังกรบินหรอกสร้างชื่อว่าอาคารเสี่ยโป้ก็ได้นะ ผมว่านะครับการที่เราทำตรงนี้นะครับ มันจะได้ประโยชน์กว่าการมาท้าตีท้าต่อยกันแต่ตอนนี้ นะครับแต่ตอนนี้คือเสี่ยโป้หายไม่รู้หายไปไหนนะครับ ก็มีคนไม่ชอบมาคอมเมนต์ต่างๆมานานานะครับก็ไม่รู้ นะแต่ผมทำแน่นอนใครจะพูดอะไรไม่ใครจะไอ้คือคนที่มาพูดมาด่าส่วนมากก็ไม่ได้ทำแต่ของเราทำนะครับ เนี่ยคนมาคอมเมนต์ด่าเยอะแยะก็ยังที่ส่วนใหญ่ที่มาคอมเมนต์ด่านี่ก็คือไม่ทำอ่ะคือเป็นคนที่ไม่ทำก็ไม่ว่ากันแต่ตอนนี้บอกเสี่ยโป้เลยออกมาได้แล้วออกมาได้แล้วนะครับทีมฟุตบอลผมก็พร้อมแล้วนะครับเราจะได้แถลงว่าเราจะจัดเตะนั้นวันไหนเพราะว่าถ้าเราไม่พูดบางคนบอกผมบ้าน้ำลายถ้าไม่พูดแล้วคนจะรู้ได้ไงว่าเราจะเตะบอลถ้าคนไม่รู้คนไม่มาดูมันจะได้เงินจากตรงไหนไปสร้างไปบริจาคนะครับ ตรงนี้ต้องเข้าใจด้วยนะครับ ก็ตอนนี้ก็ขอให้เสี่ยโป้นะครับนัดมาวันจัดสนามมาว่าเราจะเริ่มก่อนสนามไหนเป็นวันแรกนะครับนัดแรก แล้วก็รายได้ระหว่างผมกับเสี่ยโป้ตรงนี้นะครับบอกไว้เลยว่าเอาไปสร้างนะครับรวบรวมเงินตรงนี้เพื่อสร้างที่พักให้กับคนที่เขายากไร้ถ้าบางคนถามว่าแล้วดูแลเขาได้เหรอก็ที่ผ่านมาเราดูแลเขาได้ไหมล่ะเราก็ดูแลไม่ได้เขาก็อาศัยอยู่ตามสะพานลอยมั่งอะไรมั่งข้างถนนมั่ง แต่ถ้าเรามีที่แบบนี้ให้เขา นะ แต่ถ้าเรามีที่แบบนี้ให้เขานะ มีที่ให้เขาอาศัยมีคนมาฝึกวิชาชีพให้เขานะครับมันจะเปลี่ยนภาพพจน์ได้มันจะเปลี่ยนสังคมได้มันจะช่วยให้เขาได้อยู่อาศัยที่ดีขึ้นผมว่ามันเป็นเรื่องที่มีประโยชน์นะครับคนที่ไม่ชอบก็ไม่ต้องสนใจนะครับผ่านไปดูช่องอื่นแต่ถ้าใครชอบใครอยากร่วมด้วยก็มาร่วมกับเรานะครับตอนนี้ผมก็แชทคุยกับเสี่ยโป้ตลอดแต่2-3 วันนี้เสี่ยโป้หายไปไหนไม่รู้นะครับก็รอดูการเตะบอลนัดแรกนะครับเตะบอลนัดแรก ก็รู้กันเดี๋ยวรอดูกันว่าใครแพ้ใครชนะแต่รายได้บอกไว้เลยว่าจะเอามาสร้างที่พักให้ คนยากไร้นะครับผม ของก็ขายเหมือนเดิมครับแต่เอาไม่มาโฆษณาร่วมกันครับเพราะว่าผม ทำบุญนะครับทำบุญก็ส่วนทำบุญขายของก็ส่วนขายของไม่เกี่ยวกันนะครับไม่ได้ทำบุญเพื่อขายของแต่เป็นการผมขายสินค้าผมทำสินค้าเพื่อหาเงินมาทำบุญนะครับต้องเข้าใจผมด้วย นะ เดี๋ยวโทรคุยกับเสี่ยโป้อีกทีแล้วเรามาไลฟ์สดพร้อมกันนะครับ ถามเสี่ยโป้ก่อนว่าสนามแรกเมื่อไหร่ใครที่อยากไปนะครับไปร่วมกับเราได้ใครที่เป็นนักบอลมาเตะกับเราได้นะครับผม เขาบอกว่าเตะหลังปีใหม่ได้เดี๋ยวผมโทรหาเสี่ยโป้ก่อนโอเคครับเข้ามาร่วมกันนะครับผม ไม่สนใจหรอกใครจะเกลียดใครจะอะไรเพราะว่าก็ไม่ได้เขาก็ไม่ได้มาซื้อข้าวให้เรากินนะครับเราก็ทำงานของเราเขาทำงานของเขาเขาอยากจะพิมพ์ด่าเรื่องเขาทุกวันนี้เลิกครับเลิกไปบ้าตามคนด่าละเพราะว่านี่ Facebook ผม Facebook ส่วนตัวผมอยากพูดอะไรผมก็พูดของผมนะ ก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับว่าการ กระแสการทำบุญครั้งนี้จะเปลี่ยนทำให้คนใจร้อนกลายมาเป็นใจเย็นได้ไหมนะครับแล้วก็จะดึงคน กลุ่มคนไร้โอกาสมาช่วยได้อีกมากมายแค่ไหนก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับผม เดี๋ยวต่อสายหาเสี่ยโป้แป๊บนึงแล้วเดี๋ยวมาไลฟ์สดใหม่ครับสวัสดีครับ